อาจารย์ครับเดี๋ยวจะถามอาจารย์นิดนึงครับว่าทางวัดเนี่ยครับทำเรือพระมากี่ปีได้แล้วครับ
ก็ขอเจริญพรนะ วัดท่าไทรเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ มาแต่ดั้งเดิมโบราณ ตั้งแต่สมัยอดีตเจ้าวาดหลายๆรูปขึ้นมานะ ทราบว่าการทำ เรือพระเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพระครูอินทารามคณาไสย หรือว่าหลวงพ่อชม ในสมัยนั้นนี้ วัดท่าไทรเนี่ยทำเฉพาะ เรือพระน้ำ เรือพระน้ำเพราะสมัยนั้น ถนนหนทางสะพานท่าทองใหม่นี้ ยังไม่มีสะพานท่าทองใหม่นี้มีมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่า ก่อนก่อนนั้นวัดท่าไทรได้ ทำเฉพาะ เรือเรือพนมพระทางน้ำนะเรือพระทางน้ำเท่านั้น โดยใช้ เรือยาวเครื่องสองลำประกอบ แล้วก็ มีไม้ ไปผูกแล้วก็ทำพญานาคทำ บุษบกขึ้นมา แล้วก็ นำชักลากไปที่ ในในพื้นที่ในชุมชนในชุมชนที่ตำบลท่าทองใหม่ต่อมาหลังจากที่ มีสะพานเรียบร้อยแล้วนะ ทางวัดท่าไทร หลังจากนั้นทางวัดท่าไทรตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพระครูอินทรามคณาไสยจนมาถึงหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณ พระเทพพิพัฒนาภรณ์หรือหลวงพ่อชูชาติ ท่านก็ทำทั้งสองอย่าง ทำทั้ง เรือ เรือพระน้ำ และเรือพนมพระทางบกขึ้นมา ตั้งแต่สมัย เมื่อมีสะพานนะแล้วก็จะมาฟื้นฟูที่ เรือพระทางบกเนี่ย ใหญ่โตก็สมัยหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพพิพัฒนาภรณ์ ทำคู่กันมาตลอดที่วัดท่าไทรเนี่ยเรือพระทางน้ำด้วยแล้วก็เรือพระทางบกด้วยทำคู่กันมาตลอด
ครับแล้วแล้วในปัจจุบันนี้ยังมีไหมครับเรือพระทางน้ำ
ปัจจุบันนี้ ประมาณตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเนี่ย ทางเรือ เรือพระ ทางน้ำเนี่ยทางวัดท่าไทรก็ไม่ได้ทำสาเหตุ ขาดทุนแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมไว้เมื่อเราไม่มีทุนอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นพญานาคจะเป็นบุษบกอะไรต่ออะไรมันก็เสียหายไปหมดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าเนี่ย ทางวัดท่าไทรก็ไม่ไม่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับ เรื่อง เรือพระทางน้ำมามาทำงานทำเกี่ยวกับเรื่องเรือพระ ทางบก
ครับ ทีนี้อยากจะให้พระอาจารย์เล่าหน่อยครับว่า อ่ะระหว่างวัดกับชุมชนเนี่ยครับมีส่วนร่วมกันอย่างไรบ้างครับอาจารย์
การทำทั้งเรือพระทางน้ำและเรือพระทางบกเนี่ย เป็นการที่ให้ชุมชนวัดแล้วก็ประชาชนชุมชนต่างๆเนี่ย ในเขต ตำบลหรือเขตตำบลใกล้เคียงเนี่ยได้มา ช่วยเหลือนะเราเรียกว่าประเพณี คือแสดงออกถึงความสามัคคีของชุมชนนะความพร้อมเพรียงของชุมชนที่จะมาช่วยเหลือเพราะว่าการทำเรือพระเนี่ย ไม่ว่าทางบกหรือว่าทางน้ำนะไม่มี สินจ้างรางวัดอะไรเนี่ยมีชุมชนประชาชนที่ มีฝีมือเกี่ยวกับลงสีเกี่ยวกับฉลุ
ครับ
อะไรต่ออะไรเนี่ยเขามาช่วยเหลือ ที่วัดท่าไทรโดยมากทำมาอย่างนั้นมาตลอด
ครับอาจารย์ทีนี้ได้ข่าวว่าที่ที่วัดท่าไทรที่นี่ครับอาจารย์เห็นว่ามีมีการทำขนมต้มใบพอด้วยครับอาจารย์เห็นว่ามีลักษณะเด่นและจุดเด่นกว่าที่อื่น
ขนมต้มใบพ้อ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพพิพัฒนาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อชูชาติเนี่ยท่านดำเนินการ ทำข้าวต้มใบพ้อ นะหรือเราเรียกกันภาษาว่าข้าวต้มลูกโยนนะใบพ้อ
ครับ
พระเดชพระคุณท่านทำมาสามสิบกว่าปี ท่านท่านมาอยู่ที่นี่แล้วก็ท่านดำเนินการทำข้าวต้มปีหนึ่งท่าน ทำไม่ต่ำกว่า แปดสิบถัง นะเจ็ดสิบถังแปดสิบถังเก้าสิบถังข้าวเหนียวนะท่านทำแล้วก็ ท่านก็จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชุมชนต่างๆเนี่ยช่วยกันหามะพร้าวนะมะพร้าวเราก็ไม่ต้องซื้อนะมะพร้าวแล้วก็ ใบใบใบกระเพาะแล้วก็ เจริญพรชุมชนประชาชนเนี่ย ในชุมชนต่างๆเนี่ยให้มาช่วยเหลือให้ให้มาช่วยห่อก่อนวัน ออกพรรษาเนี่ย ประมาณสองวัน เจริญพร
ครับทีนี้ <coughs> ย้อนกลับมาทางเรือพระนิดหนึ่งครับอาจารย์ความพิเศษของเรือพระของของวัดนะครับมีความพิเศษหรือลักษณะเด่นแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
เอกลักษณ์ของเรือพระของ
ครับ
วัดท่าไทรเนี่ย ทำแบบ โบราณ
ครับ
ฉลุไม้ แล้วก็ ซ้อนลาย
ครับ
แล้วก็ลงสี จะไม่ลงสี สีเดียวจะลงแบบหลายๆสีแบบโบราณนะ แล้วก็เรือพระของวัดท่าไทรนี่จะเป็น เรือเรือพระเรือขนาดเล็กที่ทำมา
อ่าทางวัดเนี่ยครับมีความคิดเห็นอย่างไรที่ทางอบจสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญและส่งเสริมประเพณีชักพระสุราษฎร์ครับ
ความเห็นก็ ถ้าพูด เมื่อสมัยก่อนๆนี้การทำเรือพระเนี่ย โดยมากวัดและชุมชน
ครับ
วัดและชุมชน จะทำไปด้วยจิตศรัทธานะ เมื่อ ทางอบจหรือว่าเทศบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะเห็นความสำคัญของ ประเพณี ลากพระชักพระทั้งทางน้ำทั้งทางน้ำและทางบกก็ ให้ความสำคัญกับประเพณีชักพระขึ้นมา ซึ่งประเพณีเนี่ยเราเรียกว่าการแสดงออกถึงความพร้อมเพรียง ของชุมชนนั้นๆในการลากพระหรือว่าชักพระ เช่น เป็นการสืบสานประเพณี จากบรรพบุรุษและสืบสานต่ออายุศาสนาด้วยนะเพราะว่าวันออกพรรษานี่เหมือนกับว่า พระพุทธองค์เสด็จลงมาจาก ดาวดึงส์เป็นการ แสดงออกถึงระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านะ และก็ ให้ชุมชนประชาชนเนี่ยเกิดความ สนุกสนาน เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ เป็นการเสริมสร้างความสามัคคี ของคนชุมชนนั้นๆให้มีน้ำใจข้อนี้สำคัญที่สุดนะ ให้มีน้ำใจไมตรี รู้จักเสียสละกิจส่วนตัวแล้วก็มาแห่พระชักพระเพื่อส่วนรวมนะนี่ข้อหนึ่ง แล้วก็ทำให้ เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจนะข้อนี้สำคัญนะทางเศรษฐกิจ เนื่องจากมีการส่งเสริม เป็นประเพณีประจำจังหวัดทำให้มีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาชมนะอย่างมากมายอย่างนี้ แล้วก็ วัดที่ทำเรือพนมพระทั้งทางน้ำและทางบกนั้นก็ จะได้ ให้วัดนั้นมีต้นทุนต้นทุนของการ ที่ ญาติโยมหรือว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมกันบริจาคเป็นต้นทุนเอาไป สร้างเสนาสนะบำรุงเสนาสนะ วัดวารามต่างๆอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ เป็นการสื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เห็นประเพณีได้เห็นประเพณีการชักพระการลากพระ แล้วก็จะได้ให้มีการ แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณอย่างนี้เป็นต้น ประเพณี ชักพระหรือลากพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นแต่ดั้งแต่เดิมนั้นเป็นประเพณีของวัดและชุมชน ในต่อต่อมา ราชการ เห็นความสำคัญ อย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ได้เห็นความสำคัญของประเพณี ชักพระรากลากพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้ส่งเสริม ประเพณี นี้ขึ้นมา อาตมาเชื่อเหลือเกินว่า ใน อนาคต องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี คงจะเห็นความสำคัญของประเพณี นี้ขึ้นมา สนับสนุน ให้ประเพณีการชักพระลากพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นให้มากกว่าเดิม